โฟกัสอยากกินนะพี่ฟิล์ม
อยากกินเหรอ
ใช
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ซื้อมาให้
่ โอ้จริงเหรอพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวของฟรีมีไง
อ๋อตามไม่โฟกัสหน่อยสิพี่ฟิล์มเห็นไหมทรงผมใหม่อ่ะ
โอ้ สวยนะเนี่ย
ใช่พี่ตามโฟกัสหน่อยได้ไหม
อยากได้เหรอ
ใช่
ไม่มีปัญหา
ฮะจริงเหรอพี่ฟิล์ม
มันจริงแท้แน่นอน
พี่ฟิล์มนี่ใจดีจริงๆเลย
ธรรมดาธรรมดา
พี่ฟิล์มใจดีที่สุดในโลกเลย พูดอะไรเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
พี่สายเปย์ vs พี่ขี้งกเมื่อขอพี่ซื้อบองพี่ขี้งก โหบองสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะอยากได้จังเลยหุยมีบองผู้คุมใน Squid Game ด้วยเหรอเนี่ย หุยน่ารักอ่ะ ทำไงดีเนี่ยอยากได้จังเลยอ่ะ อ๋อ งั้นขอพี่ฟิล์มซื้อให้ละกันพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
อะไรอะไรอะไร
พี่ฟิล์มมานี่หน่อยพี่ฟิล์มมานี่หน่อยเนี่ยพี่ฟิล์ม
มีอะไรโฟกัสหืม
ดูสิโฟกัสได้อยากได้น้องบองมากเลยมีน้องบองผู้คุมด้วยนะโฟกัสจะได้สองแบบเลยพี่ฟิล์มดูราคาสิ
อือฮึ โอ้โห
ก็อยากได้ซื้อให้โฟกัสหน่อยนะพี่ฟิล์ม
แพงอยู่อะเนี่ย
ใช่ซื้อให้โฟกัสหน่อยนะ
โอ้โหไม่ต้องเอาหรอกโฟกัสเดี๋ยวมันก็เลิกฮิต
โอ๊ยนะพี่ฟิล์มก็อยากได้จริงๆเลยนะพี่ฟิล์ม
แล้วซื้อมาจะเอาไปทำอะไร
เอาก็เอาไว้พูดเล่นกับน้องบองไง
แค่เนี้ย
ได้ไหมอ่ะ
กระบองเพชรเหรอ อ๋อ เอาอย่างงี้เดี๋ยวไปหามาให้
หามาให้แล้วพี่ไปหามาจากที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ก็ได้ก็ได้
รับรองกันดีใจแน่
ดีใจแน่เลยเอ้ย
เออ
โอเคพี่ฟิล์มเฮ้ยหรือพี่ฟิล์มอาจจะเตรียมตุ๊กตาน้องบองไว้ให้เราแล้วก็ได้นะ ดีใจจังเลยอาจจะเป็นผู้คุมด้วยก็ได้เฮ้ยพี่ฟิล์มมายังพี่ฟิล์มมายังอ่ะ
มาแล้ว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 
มาแล้วปะ ดีใจจังเลยคน
นี่ไงน้องบอง น้องกระบองเพชรนี่ดูนะ เปิดปุ่มได้เดี๋ยวดูนะ ไม่เอาดีกว่าเปิดอย่างนี้ดีกว่า พูดอะไรดีโฟกัสตดเหม็น โฟกัสตดเหม็นนี่พูดตามได้
พี่ฟิล์มมันไม่ใช่แบบเดียวกันไม่เห็นไหมอันนี้มันเป็นตุ๊กตาอันนี้มันเป็นตุ๊กตาอันนี้มันเป็นกระบองเพชรจริง
ซื้อนี้ไปดีกว่าโฟกัสเนี่ยเราสามารถเลี้ยงมันได้ด้วยนะ ไม่ต้องพูดอย่างเดียวแล้วก็คอยเลี้ยงคอยรดน้ำอะไรอย่างเงี้ย แถมมันรดเยอะด้วยนะ
บอกก็จะเอามาเล่นบอกก็ไม่ได้เอามาลด
ทำไมอ่ะก็เอามาเลี้ยงมันดีกว่าพูดเล่นกับมันอีก
ก็ได้ก็ได้พี่ฟิล์ม
เอาไป
หืมพี่เรานี่ขี้งกจริงๆเลย ขอบองหน่อยก็ไม่ให้ ให้กระบองเพชรจริงมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล ไม่จะพูดได้เลย เมื่อขอพี่ซื้อบอง พี่สายเปย์ อยากได้บองจังเลยอ่ะ อยากได้อะดูสิมีหลายแบบเลยอ่ะหุย ผู้คุมก็มีเหรอ เฮ้ แต่เราอยากได้ต้องทำยังไงอ่ะอ๋องั้นขอพี่ฟิล์มซื้อให้แล้วกันพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
อ๋อว่าไงโฟกัสน้องพี่
พี่ฟิล์มโฟกัสอยากได้ตุ๊กตาน้องบองอะพี่ฟิล์มดูสิมีผู้คุมด้วยนะ
น้องบองเหรอ
ใช่มีผู้คุม
ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนี่อ๋อ
ใช่โฟกัสอยากได้สองแบบเลยอะอ๋อเหรอ
ของฟิล์ม สองแบบนี่คือยังไงอะ
ก็นี่ไงพี่ฟิล์มจะมีเป็นผู้คุมแล้วก็
ผู้คุม AEIOU Squid Game กำลังดังเลยนี่ใน
ใช่ แล้วก็น้องบองธรรมดา
Netflix นี่เขาไม่ได้จ่ายฮะว่าไงนะ
แล้วก็น้องบองธรรมดา
น้องบองธรรมดา
ใช่อยากได้สองแบบเนี้ย
อุ้ย เห็นใน TikTok เต็มเลย
ติ๊กตอกติ๊กตอก
นั่นแหละแต่เขาไม่ได้จ่ายเราเลยสักอัน
พี่ฟิล์มซื้อโฟกัสหน่อยได้ไหมอ่ะ
ซื้อให้เหรอ
ใช่
เพื่อนน้องพี่จัดไปรอพี่แป๊บนึงนะ
โอ้โห ได้ค่ะพี่ชาย พี่ฟิล์มใจดีจังเลยซื้อให้เราด้วยฮะ ไหนมาเลย
เอานี้ไปดูเล่นก่อนพี่เอามาให้โอเค
อ๋อ โอเค นี่มาแล้ว
นี่มาแล้ว
ว้า วอุ้ยพี่ฟิล์ม
ไง
อุ้ย
ตุ๊กตุน
เฮ้ย
ตุ๊กตานี่มีแบบ AI อยู่แล้วก็แบบว่าอันนี้ เอ้า มันซ้ำกันเหรอเนี่ย
ใช
เดี๋ยว่เอาแบบไม่ซ้ำกันมาให้
โอเคพี่ฟิล์มนี่ได้ไปแล้ว
นี
โอ้โห
่ อ่ะเป็นไง
เยอะขนาดนี้เหรอพี่ฟิล์ม
ผู้คุมก็ต้องซ้ำกันบ้างไงเพราะแบบว่าในเรื่องมันมีผู้คุมหลายคนใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ขอยืมหน่อยพี่ฟิล์มอุ้ยงั้นโฟกัสขอแบบว่าลองพูดหน่อยนะพี่ฟิล์มพูดได้ไหม
นี่ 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 ลองดู
สวัสดีจ้า
เฮ้ยพูดได้
พี่ฟิล์มใจดี
ฮะ
เอ้
โอ้ยนี่ไงอ่ะเอาไปเล่นเอาไปเล่น 1 2 3
ย เฮ้ยขอบคุณนะคะพี่กี่ตัวเนี่ย 1 2
4 5 6 7 8 ตัว
7 8ตัว พี่ฟิล์มอย่างนี้โฟกัสก็เล่นมันเลยสิ
เออเอาไปเล่นเอาไปเล่น โอเคงั้นพี่ไปแล้วนะ
ใช่ใช่ โอเคค่ะพี่ฟิล์มเจอกันค่ะฮัลโหล พี่ฟิล์มใจดีที่สุดในโลกเลย พูดอะไรเนี่ย โอ๊ย เมื่อขอพี่กินไอติมพี่ขี้งก วันนี้อากาศร้อนจังเลยอ่ะอยากกินอะไรเย็นๆน่ะมีอะไรให้กินไหมเนี่ย เฮ้ยไอติมอะไรเนี่ยนี่มันไอติมที่เขาฮิตกันใน TikTok นี่ที่เขาเอาไอติมกับโคนมาทุบๆรวมกันน่ะ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจจังเลยอ่ะ แล้วว่าแต่เราจะไปหาไอติมโคนมาจากไหนอ่ะ งั้นเรียกพี่ฟิล์มแล้วกันพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
อะไร
พี่ฟิล์มโฟกัสอยากกินไอติมเลยนะตอนนี้ใน TikTok เขากำลังฮิตกันอยู่พี่ฟิล์ม
ไอติมอะไรอ่ะ
ที่เขาแบบว่าเอาแบบว่าไอติมแล้วก็ใส่โคนแบบมาเยอะๆพี่ฟิล์มมารวมกันแล้วเขาเอามาทุบทุบกินกันน่ะเขาบอกว่าอร่อยมาก
อ๋อเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
โฟกัสอยากกินพี่ฟิล์มซื้อให้โฟกัสหน่อยสิโฟกัสอยากลองทำอ่ะ
อ้าว กินอันเดียวได้ไหมมีตังค์ไม่เยอะในช่วงเนี้ย
อ๋อนั่นแหละพี่ฟิล์มแท่งละ10 บาทเอง
10 บาทเหรอพี่มีอยู่ 5 บาทเนี่ยทั้งตัว
อ๋อ
ซื้อไงให้อ่ะ
พี่ฟิล์มโฟกัสอยากกินจริงๆนะแบบเนี้ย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 
ไม่เอาพี่ไม่มีตังค์เนี่ยกายมีตังค์ไหมล่ะ
นะขอครั้งเดียวขอครั้งเดียว
ถ้ากายมีตังค์นะกายก็ซื้อมาแล้วก็ฟิล์มกินด้วย
โฟกัสไม่มีอ่ะ
ฟิล์มมี5 บาทจบนะไปละ
อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยอยากกินก็ไม่ได้กิน ขี้งกจริงๆเลย เมื่อขอพี่กินไอติมพี่สายเปย์ อากาศ หุยไอติมอะไรเนี่ย ไอติมโคนทุบเฮ้ยนี่มันไอติมที่เขาฮิตกันใน TikTok นี่ หุยอยากกินจังเลยอะ ทำยังไงดีเนี่ย อ๋องั้นขอพี่ฟิล์มแล้วกันพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมานี่หน่อยพี่ฟิล์ม
อ้าวว่าไงกันน้องพี่
ก็อยากกินไอติมไหมพี่ฟิล์มไอติมโคนทุบบ้า
ไอติมอะไรอะ
ก็ที่เขาเอาไอติมกับโคนพี่ฟิล์มมาใส่ในถ้วยใช่ไหมแล้วเขาเอามาทุบๆใช่พวกก็อยากกินนะพี่ฟิล์ม
อ๋อเคยเห็นเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ อยากกินเหรอ
ใช่
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ซื้อมาให้
โอ้จริงเหรอพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวของฟรีไง
อ๋อโอเคโอเคพี่ฟิล์มแล้วพี่จะไปเอามาจากไหนอะ
เอามาจากไหนก็ไปหาซื้อไงงั้นรอนี่ก่อนเดี๋ยวมา
อ๋อโอเคพี่ฟิล์ม
โอเคไหม
รีบๆนะ
โอเคเลย
โอเคเจอกันนะพี่ฟิล์ม
เออฟิล์ม อ้าวมาแล้วน้องพี่
อุ้ยพี่ฟิล์มแบบนี้จริงๆด้วยมันก็อยากกินน่ะ
นี่อุปกรณ์พร้อมแล้ว
เฮ้ย งั้นโฟกัสขอขยำเลยนะ
เอาเลยโฟกัส
เอาเลยนะ เอ้ย เอ้ย
โอ้
เอ้ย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 
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเหมือนในต๊อกต๊อกไหม มาพี่ช่วยมาพี่ช่วยมาพี่ช่วยมา
พี่ฟิล์มมาพี่ฟิล์ม
โอเค นี่แบบตำส้มตำเลยนะเนี่ย
โอ้ย
เออ นี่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 เอาช้อนไปช้อนไป
โคนกรอบมากเลยพี่ฟิล์ม
ใช่ไหม
ใช
อื
่
ม
แค่นี้ก็พี่ฟิล์มเพราะว่าเดี๋ยวโคนมันละเอียดไป
อ๋อเหรอโอเคโอเค
จะได้กินพร้อมกับโคนด้วยไงกินเลยแล้วกันดีพี่ฟิล์มดูสิ
มากินพร้อมกัน หนึ่ง สอง อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยไหมอืม โอ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง
พี่ฟิล์มนี่ใจดีจริงๆเลยเนี่ย
อยู่แล้วอ่ะ อืม อืม
เมื่อขอพี่เติมเกมพี่ขี้งก หุยทรงผมในโรบอกน่ารักทั้งนั้นเลยดูสิหุย คือทรงอะไรอะนี่สีสายลุงสวยมากเลยอะ อยากได้จังเลยอะสวยมากเลยอะ แต่มันต้องเสียตังค์ด้วยนี่นา โหตังค์ก็ไม่มีอยากได้ก็อยากได้จะทำยังไงดีเนี่ย อ๋อ งั้นขอให้พี่ฟิล์มเติมเกมให้ละกันพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
โอ้ยอะไรเรียกลั่นมากเลยเนี่ยเสียงดัง
พี่ฟิล์ม ดูทรงผมทรงนี้สิ
อุ้ยสวยนะ
พี่ฟิล์มโฟกัสอยากได้อ่ะ
อืม อืม ฮะ
อยากได้อ่ะ
อ่า
งั้นพี่ฟิล์มเติมให้โฟกัสหน่อยสิ
ให้ฟิล์มเติมให้โฟกัส
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะโฟกัสทุกวันนี้รหัสฟิล์มยังไม่ได้เติมเลยเนี่ยยังไม่มีตังค์เติมของฟิล์มเลย
โอ้พี่ฟิล์มโฟกัสอยากได้พี่ฟิล์มดูสิพี่ฟิล์มสวยไหม
ก็สวยไง
เติมให้โฟกัสหน่อยสิ
เอาก็ฟิล์มไม่ได้อยากได้เงินฟิล์ม
อ๋อพี่ฟิล์มเอ้าโฟกัสไม่มีเงินน่ะ
อยากได้ก็ต้องเติมเองสิ เอ้าก็ไม่มีเหมือนกันไง
อ๋อ
ถึงมีก็ไม่ให้ ไปแล้ว
เอาพี่ฟิล์มเติมให้โฟกัสหน่อย
ไปเติมของฟิล์มดีกว่า
โอ้อะไรเนี่ย พี่ฟิล์มนี่ขี้งกจริงๆเลย เมื่อขอพี่เติมเกมพี่สายเปย์ อุ้ยทรงผมสี rainbow น่ารักอ่ะอยากได้จังเลยอ่ะเอ๊ะแต่เราลืมไปเราไม่มีตังค์นี่นาจะเอายังไงอ่ะ อ๋อ งั้นให้พี่ฟิล์มเติมให้ละกันพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
อะไรโฟกัส
เติมให้โฟกัสหน่อยสิพี่ฟิล์มเห็นไหมทรงผมใหม่อ่ะ
โอ้สวยนะเนี่ย
ใช่พี่เติมให้โฟกัสหน่อยได้ไหม
อยากได้เหรอ
ใช่
ไม่มีปัญหา
ฮะจริงเหรอพี่ฟิล์ม
มันจริงแท้แน่นอน
พี่ฟิล์มใจดีจริงๆเลย
ธรรมดาธรรมดาอยากได้อันไหนบ้างอ่ะ
นี่อันนี้พี่ฟิล์มอันนี้เลย
อันเดียวเองเหรอ
ใช่พี่ฟิล์มโฟกัสชอบอันนี้พี่ฟิล์มดูสิ
อ๋อ เอาเงินไปเติมโฟกัสนะอยากเติมเท่าไหร่นะเติมไม่เลยโฟกัสนี่เงินอยู่ไหนนี่โทรศัพท์เอาไปเติมไปเลยนะ อยากได้ชุดไหนอยากได้ชุดไหน
โอ
ชุดนี้เหร้อ
ใช่พี่ฟิล์มผมทรงนี้ผม
ผมนี้ใช่ไหมผมสีรุ้ง rainbow
ใช
เติม่เลยอยากได้อะไรก็เติมที่เลยนะโอเค
เติมให้หน่อยเติมกันหน่อย
โอเคเดี๋ยวเติมให้
โอเค
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่พี่ฟิล์ม
พร้อมยังน้องพี่
เอาเลยพี่ฟิล์ม
ซื้อเลยนะ
โอเค
นี่นะนี่นะตีตีตี
อย่า
นี่ก็มาตรงนี้ นี่ชุดมาแล้ว
เย้
เย
ถูกใจในที่สุดเล้ย งั้นโฟกัสขอลองใส่เลยนะพี่ฟิล์ม
ได้เลยถ้าเกิดเงินไม่พอนะนี่ ใช้เลยเติมเข้าเครื่องนะงั้นเดี๋ยวไปแล้วนะ
ได้
ไหน
มาแล้วยัง ดูสิ นี่ไงมาแล้ว พี่ฟิล์มนี่ใจดีที่สุดเลยอะ